Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ www.myhola.com นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ EP ที่ 28 แล้วก็จะเป็นดวงประจำสัปดาห์ที่ 26 ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ จะมีดาวย้ายก็คือดาวพุธค่ะอย่างสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ย้ายเนาะแต่สัปดาห์นี้เขาย้ายแล้วนะคะโดยเขาจะเริ่มย้ายตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนเป็นต้นไปนะคะดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภแล้วก็จะอยู่ในราศีพฤษภจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราฟังข่าวดาวพุธได้ยินเรื่องดาวพุธประมาณเดือนละ2ครั้งหรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นเดือนละ1ครั้งนะคะแต่สำหรับดาวพุธในครั้งนี้เนี่ยเขาจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนเลยนะนับไปจนถึงเดือนกรกฎาคมพูดเลยว่ามันเป็นพุธที่ยาวนานมากคือพิมพ์แอบไปเช็คมาแล้วก็จะพบว่าโค้งช่วงพฤษภาถึงมิถุนายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ดาวพุธมักจะวิปริตเกือบทุกปีเกือบนะไม่ใช่ทุกปีคือบางปีมันอาจจะไม่ได้วิปริตช่วงนี้นะคะแต่ว่าก็ใกล้ๆตรงนี้แหละปีนึงเนี่ยก็จะมีช่วงวิปริตประมาณ3ครั้งนะคะก็จะมีโค้งช่วงประมาณเดือนกันยาตุลาอันนั้นครั้งนึงนะคะแล้วก็จะมีช่วงมกราครั้งนึงแล้วก็ช่วงพฤษภามิถุนาอีกครั้งนึงนะคะใครที่เกิดช่วง3เดือนที่พิมพ์ว่าเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตช่วงวันเกิดเราอ่ะดวงไม่เคยดีเลยนะคะมันอาจจะไปพ้องจองกับช่วงดาวพุธวิปริตทำให้แผนอะไรต่างๆที่เคยแผนไว้อ่ะมันไม่ได้เป็นไปตามแผนนะคะโอเคเรามาพูดถึงลักษณะการเดินของเขานิดหน่อยตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนอ่ะเขาเดินเข้าสู่ราศีพฤษภแต่ว่าเขาว่าไม่ได้เดินดีอ่ะตลอดเวลานะคะคือเขาจะเดินเป็นปกติอยู่แป๊บๆก็คือตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนจนถึง 13 พฤษภาคมนะคะไม่ว่าใครจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารการคมนาคมส่งของซื้อของนะคะให้ทำภายในวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะเพราะว่าหลังจากวันที่ 13 พฤษภาคมเขายังไม่ได้วิปริตในลักษณะของการหยุดเดินแต่เขาจะเริ่มเดินด้วยจังหวะที่ไม่ได้ปกติเท่าเดิมนะคะสมมุติว่าก่อนหน้านี้เดินด้วยอัตรา100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะลดอัตราเหลือ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้อะไรที่คุยไว้ตอนแรกนะคะเราเริ่มเห็นอาการแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ปกติแล้วอยู่ๆโปรเจกต์เนี่ยมันก็ชะลอตัวลงนะคะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ปกติใครจะเซ็นสัญญาอะไรนะคะแบบไม่ให้อีกฝั่งนึง cancel เนี่ยต้องรีบนะคะต้องรีบก่อนวันที่13นะคะเพราะว่าหลังจากวันที่13แล้วเนี่ยมันก็จะไม่โอเคแล้วดูเรื่องสัญญาให้ดีนะคะในการทำงานอะไรไม่อยากให้ทั้งสองฝ่ายเสียเปรียบนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งเสนอขายหรือฝั่งเสนอซื้อนะคะในช่วงนี้ ทีนี้ดาวอ่ะมันเริ่มเดินไม่ปกติ13พฤษภาคมแล้วมันก็จะหยุดเดินคำว่าหยุดเดินคืออยู่ๆก็หยุดชะงักไปอีกฝั่งเงียบหายไลน์ไม่ตอบนะคะหรือว่าแบบเราไปคุยกับผู้ชายคนนี้อุ๊ยชอบเขาจังเลยอยู่ๆนะคะเขาก็คุยกับเราน้อยลงและบล็อกไปในที่สุดหรือไม่ตอบในที่สุดตั้งแต่วันที่21พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะโดยดาวพุธจะพักไปจนถึงวันที่16มิถุนายนนะคะจริงๆคือวันที่16มันจะมีช่วงที่ดาวพุธกลับมาปกติแล้วล่ะช่วงพุธที่ยาวนานที่มันเดินไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นพุธที่ไม่ดีอยู่แล้วอะเนาะแต่ว่าคราวนี้เขาเป็นดาวพุธที่เดินมาร่วมกับราหูอีกนะคะพุธร่วมราหูเนี่ยคือเขาไม่ค่อยถูกกันต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับปากเสียงเลยแหละ1อันที่2ก็คือถ้าสมมติมีใครมาพูดอะไรช่วงนี้ระวังนะคะอย่าไปเชื่อมากระวังเรื่องราคาคุยเป็นพิเศษนะคะระวังเรื่องโฆษณาเกินจริงอะไรที่ไม่จริงอะไรที่มีข่าวในช่วงนี้ออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นข่าวลวงข่าวไม่จริงใครที่มาขายของให้เราในช่วงนี้เนี่ยพิมก็อยากจะให้ทุกคนใจเย็นๆนะคะพิจารณาดีๆมันอาจจะไม่ได้ดีจริงหรือมีสรรพคุณแบบที่เขาพูดไว้ก็ได้โอเคอันนี้คือภาพรวมของดาวพุธในช่วงเดือนนี้นะคะแต่ว่าแต่ละลัคนาราศีเนี่ยดวงจะเป็นยังไงก็มาฟังกันได้เลยนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ราศีแรกนะคะย้ำกันอีกนิดนึงว่าคำว่าราศีของแม่หมอเนี่ยหมายถึงลัคนาราศีเนาะเวลาอ่านดวงอ่านตามลัคนาราศีนะคะไม่เหมือนกับราศีนะใครอยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรเนี่ยก็ให้ไปฟังใน EP แรกกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ลัคนาราศีเมษนะคะถ้าเป็นเรื่องการงานที่มองว่ามันก็เดินหน้ามาตั้งแต่ช่วงก่อนแล้วล่ะสาเหตุมาจากดาวอังคารนะคะก็คือดาวประจำตัวมันเพิ่งเดินออกไปนะคะในช่องที่มันได้ออกไปติดต่อสื่อสารกับเพื่อนนะคะคนอื่นและมีโอกาสที่ได้เจอใครมากมายในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันโน่นนี่นั่นนะคะก็ตั้งแต่ช่วงดาวอังคารย้ายทีนี้พี่มองว่าตรงนี้มันโอเคแล้วนอกจากนั้นนะคะก็จะมีเรื่องความรับผิดชอบต่างๆนะคะมาลงอยู่บนหัวของชาวราศีเมษทำให้ช่วงนี้อาจจะต้องรับผิดชอบงานแทนเพื่อนแทนลูกน้องหรือแทนคนอื่นมากกว่าปกตินะคะอาจจะเป็นช่วงที่ต้องทำงานเกินตัวเกินกำลังสักหน่อยนึงต้องใช้กำลังใจเยอะนะในช่วงนี้นอกจากนั้นเนี่ยพิมพ์ฝากไว้นิดนึงสำหรับคนที่จะต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเยอะๆนะคะคนอื่นที่เราร่วมงานนะคะเขาจะมีปัญหาส่วนตัวเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอาจจะไม่สบายหรือว่าเจออะไรทำให้เราจะต้องรับภาระมาทำงานแทนเขาได้ในช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังว่าเพื่อนอาจจะทำงานให้มันไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนเกิดปัญหาต่างๆโดยเฉพาะเรื่องงบประมาณนะคะเรื่องเกี่ยวกับการเงินต่างๆทำให้เราต้องมารับผิดชอบช่วงต่อจากเขานะคะเหมือนเรื่องเนี้ยจะเป็นเรื่องที่เราจะไม่ค่อยสบายใจสักนิดนึงที่พิมอยากฝากนิดนึงก็คือชาวราศีเมษนะคะระมัดระวังการไปพบเจอผู้คนเป็นพิเศษเพราะว่า1ก็คือมีโอกาสที่จะได้พบเจอผู้คนเยอะมีเพื่อนใหม่ๆเยอะแต่ตำแหน่งเพื่อนของชาวราศีเมษเนี่ยไปอยู่กับดาวที่ไม่ดีนะคะถ้าสมมติว่าพูดในแง่ร้ายเลยเฮ้ยมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับคนที่เป็นโควิดหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะต้องระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวราศีเมษ ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็จะเจอบริวารที่ค่อนข้างดื้อนิดนึงนะคะหัวแข็งทำงานให้เราค่อนข้างยากนิดนึงอาจจะต้องใช้น้ำเย็นเข้าลูบนะคะเพื่อให้เขาช่วยงานเรานะคะได้อย่างเต็มที่ถ้าช่วงนี้นะคะไปจ้างฟรีแลนซ์มาเราก็จะไปเจอตัวเต็งที่ค่อนข้างเก่งและมีชื่อเสียงแต่บอกเลยว่าทำงานกับเขาเนี่ยคือทำงานยากค่ะเรื่องการเงินนะคะดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวกับเพื่อนการสื่อสารอะไรแนวๆนี้แล้วก็มีผสมเรื่องเกี่ยวกับอุปสรรคแล้วก็หนี้สินประมาณนึงนะคะคราวที่แล้วเนี่ยดาวพุธเขาทับตัวของคนราศีเมษทำให้คนราศีเมษมีเงินเข้ามาบ้างละพร้อมกับหนี้สินและความไม่สบายใจมาบ้างละมีเหตุที่จะต้องไปรับผิดชอบเรื่องเอกสารการเงินบ้างละตอนนี้นะคะดาวพุธเลื่อนเข้าช่องการเงินแล้วนะคะปกติแล้วเนี่ยถ้าดาวพุธเข้าช่องการเงินธรรมดาเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้เงินมีเงินเก็บแล้วอยู่ๆเขาก็จ่ายปันผลในช่วงนี้ แต่ว่าช่วงนี้นะคะดาวพุธมาเจอกับราหูอะค่ะมันอาจจะทำให้เฮ้ยมันไม่ได้ได้เงินจริงๆหรือว่าได้เงินมามันจะเป็นเงินที่มันแปลกๆระมัดระวังการได้เช็คที่มันเด้งนะคะหรือว่ามันไม่สามารถเบิกเงินได้ทันทีนะคะช่วงนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องการเงินเป็นพิเศษและถ้าสมมติไปคุยงานกับใครนะคะระวังว่าราคาที่เราไปเสนอหรือว่าคุยเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถทำได้จริงหรือว่ามันจะต้องเช็คกันอีกรอบอะพิมพ์อยากให้เช็คให้มันละเอียดอีกทีนึงนะคะชาวเมษเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการโดนหลอกด้านการเงินมากที่สุดในช่วงนี้นะคะใครที่เล่นหุ้นเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องข่าวลือเป็นพิเศษเพราะว่าเรื่องการเงินและข่าวลือเนี่ยจะมีผลกับราศีเมษโดยตรงในเดือนนี้ทีนี้พิมพ์บอกนิดนึงดาวการเงินมันเดินมาช่องการเงินใช่ไหมแล้วมันก็จะเจอกับราหูซึ่งมันไม่ดี step แรกแล้วล่ะแล้วทีเนี้ยพิมพ์มองว่าใครก็ตามที่ทำงานกับเพื่อนหรือมีธุรกิจมีหุ้นส่วนนะคะแล้วก็ทำร่วมกับเพื่อนเนี่ยแล้วก็มีปัญหาเรื่องการเงินมากันตั้งแต่ก่อนหน้านี้พิมพ์อยากให้เรามาระวังว่าปัญหาด้านการเงินน่ะมันอาจจะลากยาวไปถึงกรกฎาคมนะคะกว่าจะคลี่คลายได้สาเหตุมาจากเดือนนึงเราฟังกันอยู่แล้วว่าโหดาวพุธย้ายบ่อยมากแต่ว่าคราวนี้เนี่ยกว่าจะย้ายก็คือกรกฎาคมเลยนะทำให้เรื่องนี้ปัญหาเรื่องนี้มันเหมือนพายเรือในอ่างพยายามแก้ปัญหาเนี้ยแต่มันไม่ขยับไปไหนเลยจนถึงกรกฎาคมเพราะฉะนั้นคนราศีเมษนะคะเรื่องการเงินต้องระมัดระวังให้ดีถ้าสมมติว่าช่วงนี้สามารถไปทำเรื่องยุติการผ่อนได้นะคะหรืออะไรก็ตามยุติมันไว้ก่อนแล้วค่อยไปซื้อช่วงประมาณสักหลังจากเดือนกรกฎาคมได้ไหมเพราะว่ามันยังมีค่าใช้จ่ายที่มันรั่วออกอยู่ในช่วงนี้นะคะพิมพ์ฝากด้วยนะคนราศีเมษเนี่ยต่อให้ได้เงินก้อนใหญ่มาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะแต่ชีวิตไม่ได้ง่ายเลยเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดหากก่อนหน้านี้นะคะมีคนมาชอบโดยที่เราอาจจะยังไม่ได้ชอบเขากลับนะอาจจะเฉยๆอะไรประมาณนี้เราจะเริ่มมองเห็นว่าตัวเขามีอะไรสักอย่างน่าจะคุยกันได้น่าจะชอบเฮ้ยไปกันได้นะแต่พิมพ์ก็อยากให้เรามาระวังช่วงเนี้ยดาวพุธมันไปอยู่กับดาวที่มันมัวเมาลุ่มหลงการตกหลุมรักทางหูเอ่ยคำพูดที่มันไม่จริงเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราอาจจะคุยกันเราชอบกันจริงแหละแต่คำพูดช่วงนี้มันไม่จริงมันหวานหูเพราะฉะนั้นนะคะรอก่อนพิมพ์อยากให้เมจิกอะไรที่มันทับเราหรือว่าเกิดขึ้นกับตัวเราในตอนนี้มันหมดไปก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้มองเห็นความจริงว่าเฮ้ย มันโอเคจริงๆหรือเปล่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยแต่ถ้าถามว่าดาวมันทำมุมอะไรที่ทำให้มีโอกาสที่จะตกหลุมรักใครไหมมีแนวโน้มนะคะแล้วคนนั้นก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดีด้วยเนาะต่อมาค่ะคนมีแฟนนะคะก็อย่างที่บอกไปดาวศุกร์เป็นดาวความรักไม่พอนะยังคงเป็นดาวที่เกี่ยวกับคนรักด้วยนะคะตอนนี้มาทับตัวคนราศีเมษก็อาจจะแปลว่าคนรักเนี่ยใกล้ชิดกับคนราศีเมษมากอาจจะไม่ใช่การใกล้ชิดแบบอยู่อาศัยด้วยทุกวันนะคะแต่มาเจอกันบ่อยละมีเหตุให้ต้องเจอกันเป็นพิเศษละในช่วงนี้นะคะหรือแม้กระทั่งต่อให้อยู่ไกลกันเขาก็จะโทรมาวิดีโอคอลบ่อยใส่ใจเรามากขึ้นกว่าเดิมนะคะก็จะเป็นเหมือนลมใต้ปีกที่ช่วยสนับสนุนให้คนราศีเมษดีขึ้นนะคะต่อให้คนราศีเมษจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนและการเงินคนรักก็จะสนับสนุนได้เพราะว่าแอบบอกนิดนึงก็คือคนราศีเมษเขามีดาวศุกร์เป็นดาวความรักเป็นดาวคนรักและเป็นดาวการเงินด้วยนะคะถ้าคนราศีเมษมีปัญหาเรื่องการเงินคนที่จะสามารถช่วยได้จริงๆก็คือคนรักของราศีเมษค่ะที่พี่ฝากเพิ่มเติมก็คือดาวศุกร์เวลามาอยู่กับตัวของราศีเมษมันจะมีค่าเป็นประคำว่าประแปลว่าของคนอื่นได้ด้วยนะเช่นอยู่ๆเสน่ห์แรงจังเลยแฟนคนอื่นมาชอบเราอะไรแบบเนี้ยโควต้าแล้วก็เมจิกเกี่ยวกับแฟนชาวบ้านมาชอบเนี่ยมันยังอยู่กับคนราศีเมษนะคะแล้วตอนนี้ก็ด้วยความที่เจอสังคมเยอะคนเยอะเนี่ยฝากไว้ด้วยนะคะว่าอย่าเสน่ห์แรงเกินไปนะคะให้สงสารคนที่ไม่ได้เป็นแฟนเราบ้างโอเคสำหรับสัปดาห์นี้นะคะรายการสตาร์ราศีก็จบลงแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าสุดสวยนะคะในทุกวันอาทิตย์นะคะทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ